การจลาจลที่จัลเลียนวาลาในปี 1919 ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อินเดีย ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ในช่วงเวลานั้น อินเดียกำลังประสบกับความไม่พอใจต่อการปกครองแบบอาณานิคม และมีการต่อต้านรัฐบาลอังกฤษอย่างรุนแรง เหตุการณ์เริ่มต้นจากการประกาศกฎโรเลตที่จำกัดเสรีภาพในการชุมนุมและการแสดงความคิดเห็น ทำให้ผู้คนไม่พอใจ และเกิดการชุมนุมขนาดใหญ่ที่จัลเลียนวาลา บัก ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ผู้ชุมนุมมารวมตัวกันอย่างสงบ วันที่ 13 เมษายน 1919 พลงานอังกฤษ ไดเออร์ ผู้บัญชาการทหารอังกฤษ ตัดสินใจนำทหารเข้ามาในสวน เพื่อสลายการชุมนุม โดยไม่ให้เวลาให้ผู้คนหลบหนี เขาสั่งให้เปิดไฟใส่ผู้ชุมนุม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 คน และผู้บาดเจ็บอีกหลายพันคน การสังหารหมู่นี้สร้างความโกรธแค้นในใจชาวอินเดีย และเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อเอกราชต่อไป การที่อังกฤษใช้ความรุนแรงแบบนี้ทำให้ชาวอินเดียตระหนักถึงความจำเป็นในการรวมตัวและต่อสู้เพื่อเสรีภาพ จากเหตุการณ์นี้จึงถือว่าจัลเลียนวาลาเป็นสัญลักษณ์ของความไม่เป็นธรรมในยุคอาณานิคม ที่ยังคงถูกกล่าวถึงจนถึงปัจจุบัน